ดีครับ grapevine ไป ดีครับไปไหม ล็อกซ้าย ทีเว ขาซ้าย touch หนึ่งสอง leg curl ลงสี่สามเดินไปเดิน ดีครับ baby ขวา หมุนแล้ว V ชุดสองขวาไป ดีครับ chassé ไป เตะไปบิด cross ดีครับ step grapevine L back ได้แล้วขอเสียง ยับขวาขึ้นมาล็อก back ขวา ทีเวขวา touch ขึ้นขวา leg curl สี่ turn เดินขวาไปซ้าย ดีครับ baby ซ้าย ดีครับ V สองไปดีครับ chassé ไป ดีครับเตะสอง เตะหมุน cross behind ไป step knee ไป grapevine L back เสียง เสียง หมุนขึ้น ล็อกสองโอ้โห พี่เบนเยี่ยมมากดีครับ cut forward ดีครับ leg curl ลงมาสี่ให้ได้สี่ครั้ง ซ้ายเดินขวา baby หมุน V ชุดสอง ดีครับ chassé ขวา ก้าวขวาเตะซ้าย บิดมา cross behind step knee ไป grapevine baby ขึ้นมาย่ำล็อกขวาไปทีเว ดีครับไป touch หนึ่งสองสาม leg curl ลงสี่ ดีครับเดินไป ไป ดีครับ baby เอ้าเสียงหน่อย วีกระตึบ สุรินสุริน chassé ไป เตะสองบุรีรัมย์บุรีรัมย์ cross ไป step knee ไป ดีครับ grapevine L ไป baby ขึ้นมาล็อก back ซ้าย ดีครับทีเว ดีครับ touch ซ้ายขึ้นหนึ่งสองสาม leg curl สี่ ดีครับขาซ้ายเดินขวา เยี่ยมมากสวยงาม baby ดีครับ V X ไปดีครับ chassé ไป ก้าวขวาเตะซ้าย หมุนมา cross behind cross step knee สอง grapevine L ไป baby แล้วยับขึ้นมาขาขวาล็อก back ขาขวาทีเว ขาขวา touch ขึ้นบนหนึ่งสองสาม leg curl สี่ครั้ง เดินขวาไปซ้าย ดีครับ อย่าลืมญาติโยมกระเบื้องหลังคาโบสถ์แผ่นละยี่สิบบาทตอนนี้หลายวัดกำลังมีงานบุญนิยมฝังลูกนิมิตบอกท่าเถอะครูไปพอไปเสียงเสียง step ดีไปอย่าลืมนะโยม grapevine ไปฝังลูกนิมิตเก้าลูกสิครับ lock back ซ้ายไปเดี๋ยวครับทีเว เดี๋ยวครับขาซ้ายพับขึ้นหนึ่ง leg turn ลงมาสี่ไป ดีครับเดินไป เดินเตะได้แล้วขอเสียง วีวีขวา chassé ไป เตะสองไปย่ำ cross behind ดีครับ step นี้สอง grapevine L back ปล่อยเบได้หรือยัง baby หมุนขึ้นมา ดีครับทีเว ก้าวขาขวาอีกรอบขัดขึ้น ดีครับไป leg turn ลงสี่ขาขวาเดินเฉียงไปซ้าย baby กันตึงขอจังหวัดสุรินทร์หน่อยวี สุรินทร์ยินเสียงไหม chassé ไปบุรีรัมย์บุรีรัมย์ เตะสองไปศรีสะเกษพร้อมไปดีครับ step ไป ดีครับเตะไป ไป ดีครับไปวิ่งมาย่ำ lock back สองทีเวครับ ขาซ้ายคัดขึ้นหนึ่งสอง leg turn ลงมาครับสี่ ขาเดินไปขวาบอกโอ้โห ฉันเราหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วครูดีครับมีขาขวาหนึ่ง chassé ไป ดีครับก้าวขวาเตะซ้าย ดีครับไป cross behind ดีครับ step